ในปัจจุบันคอมพิวเตอร์มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ในด้านการศึกษา การสื่อสาร การเงิน ธนาคาร และการลงทุน แต่ศักยภาพเหล่านี้ก็ยังคงไม่เพียงพอในการคำนวณกลศาสตร์ควอนตัมที่ใช้ในการอธิบายอนุภาคขนาดเล็กระดับอะตอม ในปลายศตวรรษที่ 20 จึงมีแนวคิดในการสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลักการจากกลศาสตร์ควอนตัม จนกระทั่งในปี 2019 Google AI ประสบความสำเร็จในการดึงศักยภาพขั้นสูงของควอนตัมคอมพิวเตอร์ออกมาได้ จนเข้าถึงขั้นที่มีชื่อว่า quantum supremacy ซึ่งแสดงความเหนือชั้นกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในช่วงเวลานั้น หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์หลายรูปแบบ หลักการทำงานของควอนตัมคอมพิวเตอร์และควอนตัมคอมพิวเตอร์ประเภทต่างๆ จะเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันครับ Classical Bit เป็นหน่วยพื้นฐานของระบบดิจิตอล โดยคำว่าบิตนั้นย่อมาจากตัวเลขฐาน 2 Binary Digit ซึ่งเป็นระบบตัวเลขที่มีสัญลักษณ์ 2 ตัวคือ 0 กับ 1 ซึ่งในที่นี้สามารถแทนระบบ logic ได้เช่น เปิดกับปิด เท็จกับจริง ในระบบดิจิตอลอย่างง่ายใช้การเปิดปิดด้วยสัญญาณไฟฟ้า โดยเลข 1 มีค่าโวลต์ไฟฟ้าเป็นบวก ส่วนเลข 0 มีโวลต์ไฟฟ้าเป็น 0 โดยใช้การเปิดปิดของสัญญาณไฟฟ้า เพื่อเป็นการสร้างรหัสของเลขฐาน 2 โดยในที่นี้เป็นรหัส 10001 เมื่อถอดรหัสออกมาก็จะเป็นตัวเลขเท่ากับ 17 ด้วยสัญญาณไฟฟ้าเพียงแค่ใช้ 0 กับ 1 สามารถสร้างความซับซ้อนโดยการเป็นรหัสอักษร สามารถเพิ่มลักษณะการคำนวณที่ซับซ้อนได้จากการสร้างวงจรโดย logic gate แบบต่างๆ หลังจากนั้นก็มีการสร้าง semiconductor ทรานซิสเตอร์ IC คอมพิวเตอร์จึงได้ถูกพัฒนาจนมีประโยชน์มากมายในปัจจุบัน ควอนตัมบิตหรือคิวบิตแต่ก่อนที่จะไปถึงในส่วนนั้น เราต้องมาเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะการคำนวณของกลศาสตร์ควอนตัมกันก่อน ในชีวิตประจำวันเราใช้กลศาสตร์แบบคลาสสิก โดยการคาดการณ์ผ่านการคำนวณค่าต่างๆได้ เมื่อใช้ไม้ตีลูกบอลลูกบอลจะไปได้ไกลแค่ไหน ใช้เวลาเท่าใดก่อนตกพื้น เราสามารถคำนวณได้ถ้าทราบค่าเริ่มต้น ซึ่งจะได้คำตอบที่ตรงไปตรงมาและชัดเจน แต่ในกลศาสตร์ควอนตัมจะเป็นการคำนวณค่าความน่าจะเป็นจากฟังก์ชันคลื่น โดยถ้าวางอนุภาคควอนตัมไว้ตรงกลางของบ่อศักเมื่อเวลาผ่านไป เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าอนุภาคควอนตัมอยู่ตรงกลางของบ่อศักโดยสามารถพูดได้เพียงแค่ว่าอนุภาคควอนตัมอาจอยู่บริเวณตรงกลางเป็นส่วนใหญ่ ตามค่าความน่าจะเป็นที่คำนวณได้จากฟังก์ชันคลื่น โดยทุกครั้งที่เราทำการวัดอนุภาคควอนตัมก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไป และจะพบมากในบริเวณที่มีความน่าจะเป็นสูงที่คำนวณได้จากฟังก์ชันคลื่น สิ่งนี้คือปรากฏการณ์การซ้อนทับทางควอนตัม Quantum Superposition ระบบคิวบิกหรือควอนตัมบิตเป็นหน่วยพื้นฐานของควอนตัมคอมพิวเตอร์ ระบบคิวบิกนั้นประกอบด้วย 2 สถานะที่เป็นไปตามกฎของกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งในที่นี้นั้นพิจารณาระบบ 2 ระดับพลังงาน โดยอนุภาคนั้นจะสามารถอยู่ได้ทั้ง 2 ระดับคือ สถานะพื้นคือระดับล่าง สถานะกระตุ้นคือระดับบน โดยในการคำนวณของระบบคิวบิกจะสามารถเขียนในฟอร์มของแมทริกซ์ได้ โดยสถานะกระตุ้นแทนด้วยสถานะ 0 โดยเขียนในฟอร์มแมทริกซ์เป็น 1 0 และคูณด้วยตัวอัลฟาคือค่าความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคในสถานะกระตุ้น โดยสถานะพื้นแทนด้วยสถานะ 1 เมื่อเขียนในฟอร์มแมทริกซ์เป็น 0 1 และคูณด้วยตัวแปรเบต้าคือค่าความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคในสถานะพื้น ด้วยการแจกแจงแบบนี้จะสามารถแยกการพิจารณาความน่าจะเป็นในแต่ละระดับพลังงาน แต่เนื่องจากฟังก์ชันคลื่นเป็นคณิตศาสตร์แบบ Hilbert Space จึงไม่สามารถคำนวณความน่าจะเป็นแบบคณิตศาสตร์ทั่วไปได้ โดยสำหรับคิวบิกจะครอบคลุมความน่าจะเป็น โดยขึ้นอยู่กับ absolute alpha กำลังสองบวกกับ absolute beta กำลังสองเท่ากับ 1 โดยตัวเลข 1 นั้นคือความน่าจะเป็นทั้งหมดแทนด้วย 100% โดยตัวอย่างถ้าต้องการเขียนฟังก์ชันคลื่นที่มีโอกาสในการพบอนุภาคในแต่ละระดับพลังงาน 50% โดยต้องเขียนตัวแปรอัลฟากับเบต้าให้มีค่าเท่ากับ1ส่วนรูท2เมื่อนำไปคำนวณในสมการขอบเขตจำกัดก็จะมีค่าเท่ากับ 1 โดยฟังก์ชันคลื่นนั้นเป็นตัวแทนในการคำนวณการซ้อนทับทางควอนตัมด้วยเหตุนี้ในการอธิบายระบบคิวบิกจากการคำนวณแต่ละครั้งถ้ามีโอกาสพบอนุภาคในสถานะกระตุ้น 70% โอกาสที่จะพบสถานะพื้นก็จะมี 30% เพื่อให้ผลรวมของค่าความน่าจะเป็นทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 100% ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นที่มาของประโยคว่าคิวบิกสามารถคำนวณได้ทั้งสองค่าในเวลาเดียวกัน แต่ในที่นี้ต้องวงเล็บไว้ว่าเป็นค่าความน่าจะเป็น เมื่อนำบิตมาเปรียบเทียบกับควอนตัมบิตโดยระบบของบิตนั้นจะแสดงค่าเฉพาะ 0 หรือไม่ก็ 1 เท่านั้น ดังนั้นถ้ามีบิต 2 ตัวจะแสดงเพียงแค่ 1 ค่าเท่านั้น แต่ถ้าเป็นระบบคิวบิกจะแสดง 2 ค่ามาพร้อมๆกัน ทั้ง 0 และ 1 เมื่อมีคิวบิก 2 ตัวค่าที่แสดงออกมาได้นั้นก็จะมี 0 0 0 1 1 0 1 1 ซึ่งออกมาทั้งหมดเป็น 4 ค่า นี่เป็นปรากฏการณ์ซ้อนทับทางควอนตัมแต่เนื่องจากมีคิวบิก 2 ตัวจึงสามารถเกิดอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางควอนตัมได้ นั่นก็คือการพัวพันทางควอนตัม quantum entanglement เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นการส่งผลกระทบหรือข้อมูลระหว่าง 2 อนุภาคหรือ 2 คิวบิกในแบบทันทีทันใด ซึ่งท่านผู้ชมนั้นสามารถทราบประวัติความเป็นมาของ quantum entanglement ในวิดีโอรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ปี 2022 ในตอนที่ 1 2 และ 3 ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ ดังนั้นควอนตัมคอมพิวเตอร์จึงมี 2 ปรากฏการณ์ที่สำคัญคือ 1. ปรากฏการณ์ซ้อนทับทางควอนตัม 2. การพัวพันทางควอนตัม ควอนตัมคอมพิวเตอร์แบบ superconducting qubit ซึ่งในที่นี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า ตัวประมวลผลแบบตัวนำยิ่งยวด โดยตัวนำยิ่งยวดหรือ superconductor เป็นวัสดุที่ต้องลดอุณหภูมิให้ต่ำลงถึงค่าค่าหนึ่ง วัสดุนั้นจะมีความต้านทานทางไฟฟ้าเป็นศูนย์ กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านวัสดุโดยไม่มีการสูญเสียพลังงาน ในการทดลองนี้นั้นต้องลดอุณหภูมิให้ต่ำถึง 20 ไมโครเคลวิน หรือประมาณลบ 273.13 องศาเซลเซียส ซึ่งในที่นี้ superconducting qubit จำนวน 54 คิวบิก มีจำนวน 53 คิวบิกที่ทำการคำนวณ โดยการส่งสัญญาณไฟฟ้ากลับไปกลับมาเพื่อสร้างความสอดคล้อง เพื่อทำให้เกิดสถานะการซ้อนทับทางควอนตัม จนสามารถเข้าถึงขั้น quantum supremacy เป็นสภาวะที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถคำนวณได้เร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก โดยในการทดลองนี้ใช้ 53 คิวบิก โดยคำนวณได้ 2 ยกกำลัง 53 หรือคิดเป็นประมาณ 9 คูณ 10 กำลัง 15 ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือ 10,000 ล้านล้านค่า ความเร็วในการแก้ปัญหานี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะใช้เวลา 10,000 ปี แต่ในขณะที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์แบบ superconducting qubit นั้น ใช้เวลาเพียง 200 วินาที หรือคิดเป็นประมาณ 3 นาที 20 วิ ซึ่งเป็นการประสบความสำเร็จที่ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์โชว์ศักยภาพในการคำนวณที่เหนือกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีควอนตัมคอมพิวเตอร์ใดสามารถทำได้ โดยงานวิจัยนี้ที่ประสบความสำเร็จในการเข้าถึง quantum supremacy เป็นของกลุ่มวิจัย Google AI โดยตีพิมพ์ผลงานในวารสาร Nature ในปี 2019 ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description นะครับ Photonic Quantum Computer ในเดือนธันวาคมปี 2020 ได้มีการนำเสนอควอนตัมคอมพิวเตอร์ของจีน ที่นำทีมวิจัยโดยนักฟิสิกส์พานเจียงเหวย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของแอนทอนไซอิงเกอร์ ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 2022 โดยทีมงานวิจัยของพานเจียงเหวยได้ใช้ Photonic Quantum Computer ที่ประกอบด้วย 300 beam splitter กับ 75 กระจก เพื่อทำให้เกิด Gaussian Boson Sampling ซึ่งเป็นการคำนวณโดยใช้อนุภาคแสงหรือโฟตอน ซึ่งมีพฤติกรรมควอนตัมแบบโบซอน และนอกจากนี้การยิงแนวแสงนั้นจะต้องทำให้เกิดการพัวพันทางควอนตัมหรือ quantum entanglement โดยคอมพิวเตอร์ตัวนี้มีชื่อว่าจิ่วจาง สามารถผลิต 76 โฟตอนออกมา โดยสามารถคำนวณค่าได้ปริมาณ 10 ยกกำลัง 30 ซึ่งเป็นปริมาณการคำนวณค่าที่มากกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โดยอยู่ในอัตราส่วน 100 ล้านล้านเท่า ซึ่งจูชางเป็นอีกหนึ่งควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเข้าถึง quantum supremacy ได้ แต่ในงานวิจัยนั้นใช้คำว่า quantum advantage ซึ่งมีความหมายแบบเดียวกัน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจงานวิจัยนี้ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description นะครับ ในปัจจุบันก็ยังมีการพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบนี้อยู่ Topological Quantum Computer ในปี 2023 Microsoft ได้ออกแบบควอนตัมคอมพิวเตอร์จากทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ให้สามารถเกิดขึ้นจริงได้ ด้วยการวางโครงสร้างอย่างแม่นยำสู่วัสดุควอนตัมที่นำมาวางซ้อนกันให้เป็นอุปกรณ์ระดับนาโน ซึ่งมีขนาดเป็น1 ใน 10 ของผลึกเม็ดเกลือ โดยอุปกรณ์นี้อยู่ภายใต้อุณหภูมิที่ต่ำมาก โดยต่ำกว่าอุณหภูมิในอวกาศ ลวดนาโนยึดกลุ่มอิเล็กตรอนเปรียบเสมือน electronic gate บนพื้นผิว เมื่อกระตุ้นลวดนาโนที่มี superconductor ซ้อนด้วยเซมิคอนดักเตอร์จึงทำให้เกิดช่วง topological gap เกิดช่วงพลังงานเป็นคิวบิกที่สามารถควบคุมได้ขนาดเล็กและเร็ว ภายในช่องว่างเป็นอนุภาคมาจอรานาจุดขนาดเล็กที่เป็น peak อิเล็กตรอนที่เป็น zero energy อยู่ปลายแต่ละด้านของลวดนาโน ซึ่งจะกลายเป็นมาจอรานา zero mode ปรากฏการณ์ซ้อนทับทางควอนตัมสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเชื่อมต่อแต่ละด้านเข้าด้วยกัน อนุภาคมาจอรานาอาจแสดงพฤติกรรมของอิเล็กตรอนหรือไม่ก็ได้ และนี่คือหนึ่งในควอนตัมคอมพิวเตอร์ของ Microsoft Topological Quantum Computer เป็นการใช้หลักคณิตศาสตร์การถักทอของ Topology ทำให้เกิดการพิจารณาเป็นปริภูมิ 2 มิติกับเวลา 1 มิติ ซึ่งในที่นี้เป็นส่วนในทางทฤษฎี ในการออกแบบควอนตัมคอมพิวเตอร์จะเป็นการกักอนุภาคควอนตัมให้มีพฤติกรรมทางควอนตัมตามที่ต้องการ จากนั้นก็มีการรบกวนเล็กน้อยจากสิ่งแวดล้อมทำให้พฤติกรรมของควอนตัมบางส่วนถูกรบกวน และทำให้การคำนวณทางควอนตัมนั้นผิดพลาดไป จากหลักการถักทอของ topology ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ประเภทนี้ ทนทานต่อการรบกวนจากสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้การคำนวณทางควอนตัมมีความผิดพลาด หรือคลาดเคลื่อนไป โดยงานวิจัยส่วนนี้นั้นไม่ได้เน้นความเร็วในการคำนวณ แต่เน้นในการลดความคลาดเคลื่อนในการคำนวณมากกว่า ควอนตัมคอมพิวเตอร์แบบกักไอออน เป็นระบบคิวบิกที่ใช้อะตอมไอออนเพื่อใช้ในการคำนวณทางควอนตัม ปกติอะตอมโดยทั่วไปเป็นกลางทางไฟฟ้า แต่เมื่อนำอิเล็กตรอนวงนอกหนึ่งตัวออกไป จำนวนของประจุบวกกับประจุลบจะไม่เท่ากัน ทำให้อะตอมไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าและกลายเป็นไอออน ด้วยเหตุนี้จึงสามารถใช้สนามไฟฟ้าในการกักอะตอมไอออนได้ ในที่นี้อาจใช้การยิงเลเซอร์หรือวิธีการต่างๆ เพื่อกำหนดรูปแบบการคำนวณของคิวบิก ในปี 2024 ทีมวิจัยจาก Microsoft สามารถลดข้อผิดพลาดในการคำนวณควอนตัมคอมพิวเตอร์ โดยมีอัตราส่วนอยู่ 1 ในแสน ซึ่งมีค่าน้อยเป็นอย่างมาก จากภาพมีคิวบิกทั้งหมด 4 ตัว สามารถทำให้เกิดคู่พัวพันทางควอนตัมทั้งหมด 2 คู่ โดย 1 คู่กับ 2 3 คู่กับ 4 โดยแถวล่างเป็นการจำลองทางทฤษฎี ส่วนแถวบนเป็นผลจากการทดลองจริง ซึ่งจะเห็นจุดที่คลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดเพียงเล็กน้อย จากค่าจำนวนมากระหว่าง 2 คิวบิกที่พัวพันกัน จากในปี 2019 การวิจัยควอนตัมคอมพิวเตอร์ประสบความสำเร็จในการทำให้เกิดปรากฏการณ์ quantum supremacy โดยโชว์ศักยภาพในการคำนวณได้มากกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ แต่ก็ยังมีความคลาดเคลื่อนในการคำนวณอยู่มาก ถ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังสามารถคำนวณได้ปริมาณมากๆ และรวดเร็ว แต่มาพร้อมกับความคลาดเคลื่อนและผิดพลาดเป็นอย่างมาก การคำนวณที่ได้จากควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็จะไม่มีประโยชน์ไปทันที หลังจากนั้นไม่กี่ปีก็เน้นงานวิจัยเกี่ยวกับการลดความคลาดเคลื่อน หรือข้อผิดพลาดในการคำนวณของควอนตัมคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถคำนวณได้เฉพาะการคำนวณที่เป็นแบบเฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัมเป็นส่วนใหญ่ แต่ยังไม่สามารถใช้ได้หลากหลายเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไป ผลงานวิจัยต่างๆที่ผ่านมาจะกลายเป็นหนึ่งขั้นตอนของการสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์ให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และสามารถสนับสนุนเพิ่มเติมได้ผ่าน Super Thanks นะครับ สวัสดีครับ